สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KB Auto Review ช่องของคนรักเทคโนโลยีทางทหารรถยนต์เครื่องบินเรือรบรถถังและระบบอาวุธล้ำอนาคตจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะเทคโนโลยีจากประเทศไทยของเรา หากคุณสนใจความล้ำหน้าในวงการกลาโหม และการพัฒนาอาวุธสุดล้ำ คุณมาถูกที่แล้วครับ ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดของประเทศไทยในปี 2026 ซึ่งถือได้ว่าเป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศที่น่าจับตามองที่สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยขีปนาวุธรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาโดยหน่วยงานด้านยุทธศาสตร์และวิศวกรรมระบบอาวุธขั้นสูงของประเทศไทย โดยมีเป้าหมายในการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นภัยจากอากาศทางทะเลหรือภาคพื้นดิน ขีปนาวุธ 2026 ไทย New Missile นี้ถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นสูงในการใช้งาน สามารถติดตั้งได้กับหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นแท่นยิงภาคพื้นจากรถบรรทุกเคลื่อนที่ เรือรบ หรือติดอากาศยานไร้คนขับแบบ UAV สำหรับการยิงจากระยะไกล โดยระบบควบคุมการยิงนั้นถูกพัฒนาให้ทำงานร่วมกับเรดาร์ตรวจจับเป้าหมาย และระบบนำวิถีแบบใหม่ที่ใช้ AI ช่วยประมวลผลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ทำให้ขีปนาวุธสามารถเปลี่ยนทิศทางหรือหลบเลี่ยงระบบต่อต้านอากาศยานของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านมิติขององค์การออกแบบตัวโครงสร้างของขีปนาวุธรุ่นนี้ผลิตจากวัสดุคอมโพสิตชนิดเบาพิเศษที่ทนความร้อนได้สูงและมีคุณสมบัติในการดูดกลืนคลื่นเรดาร์จึงทำให้มีความสามารถล่องหนหรือ stealth สูงมากช่วยลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากเรดาร์ข้าศึก พร้อมด้วยระบบควบคุมทิศทางขณะบินที่ใช้เทคโนโลยี Vector Thrust ที่สามารถหักเปลี่ยนมุมได้ทันทีในระดับมิลลิวินาทีทำให้มีความคล่องตัวในการหลบเลี่ยงและพุ่งเข้าหาเป้าหมายอย่างแม่นยำ มาถึงขุมพลังของมันขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Solid Fuel Dual Pulse ที่มีแรงขับขั้นต้นสำหรับการพุ่งตัวด้วยความเร็วสูง และแรงขับเสริมสำหรับการเข้าสู่ระยะสุดท้าย ซึ่งสามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมค 5 หรือในระดับไฮเปอร์โซนิกส่งผลให้มันสามารถทะลุระบบป้องกันของศัตรูได้อย่างง่ายดาย ขณะที่พิสัยการยิงของมันสามารถครอบคลุมได้ไกลกว่า 600 กิโลเมตร รองรับภารกิจทั้งในระดับยุทธวิธีและยุทธศาสตร์ ส่วนหัวรบของขีปนาวุธไทย 2026 Missile นั้นมีให้เลือกหลายแบบตั้งแต่หัวรบแรงระเบิดสูงแบบ Fragmentation สำหรับทำลายเป้าหมายกลุ่มขนาดใหญ่ ไปจนถึงหัวรบเจาะเกราะ Penetrator Warhead สำหรับทำลายเป้าหมายที่มีการป้องกันแข็งแกร่ง เช่นบังเกอร์โรงเก็บอาวุธหรือเรือรบขนาดใหญ่ทั้งยังสามารถปรับแต่งให้เป็นหัวรบปล่อยสัญญาณรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ Warhead แบบ EMP เพื่อลดทอนความสามารถของระบบสื่อสารของฝ่ายตรงข้าม ระบบนำวิถีแบบหลายโหมด Multi-Mode Guidance ที่ใช้ในขีปนาวุธรุ่นนี้รวมเอาทั้ง GPS INS และ Radar Homing เข้าด้วยกันโดยสามารถสลับการทำงานอัตโนมัติในกรณีที่เป้าหมายมีการปิดระบบส่งสัญญาณ หรือมีการรบกวนคลื่นความถี่ AI ที่ฝังอยู่ในวงจรนำวิถีสามารถเรียนรู้จากรูปแบบการหลบหลีกของเป้าหมาย และปรับแผนการโจมตีให้เหมาะสมแบบเรียลไทม์ตลอดการเดินทางของขีปนาวุธ ด้านการติดตั้งขีปนาวุธสามารถใช้ได้กับระบบ launcher มาตรฐานขนาด 4 ช่องต่อ 1 รถบรรทุกโดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแพลตฟอร์มเดิมให้ยุ่งยาก นอกจากนี้ยังสามารถนำไปติดตั้งบนเรือฟริเกต หรือเรือ LPD ของราชนาวีไทยได้ทันที และยังอยู่ในขั้นตอนขอองค์การทดสอบเพื่อติดตั้งบนเครื่องบินรบในโครงการอนาคตของกองทัพอากาศไทยอีกด้วย สิ่งที่น่าจับตามองมากคือระบบควบคุมการยิงแบบ Net Centric ที่จะทำให้ขีปนาวุธนี้สามารถยิงจากจุดหนึ่ง โดยใช้ข้อมูลเป้าหมายจากอีกหน่วยหนึ่งได้ เช่น UAV ตรวจพบเป้าหมายและส่งข้อมูลให้หน่วยยิงภาคพื้นในอีกพื้นที่หนึ่ง เพื่อให้ยิงขีปนาวุธในมุมที่ได้เปรียบที่สุด ในแง่ของระบบป้องกันขีปนาวุธรุ่นนี้ยังสามารถทำหน้าที่เป็นขีปนาวุธสกัดกั้นในระดับระยะกลาง ด้วยการติดตั้งหัวรบ Proximity Fuse ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรืออากาศยานที่เข้ามาในระยะไม่กี่เมตรได้ทันที ทำให้เป็นขีปนาวุธแบบ 2 IN 1 ที่ทั้งบุกและรับได้อย่างลงตัว ภาพรวมของค์การทดสอบภาคสนามในช่วงต้นปี 2026 ที่ผ่านมาขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถเข้าทำลายเป้าหมายได้แม่นยำกว่า 95%โดยมีค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 2 เมตรจากจุดศูนย์กลางเป้าหมาย และสามารถใช้งานได้ภายใต้สภาพอากาศที่เลวร้าย รวมถึงพื้นที่เขตภูเขา ป่าหรือชายฝั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือหนึ่งในก้าวกระโดดที่สำคัญที่สุดของวงการยุทโธปกรณ์ไทยในรอบทศวรรษ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของวิศวกรไทยในการออกแบบระบบอาวุธสมัยใหม่ได้อย่างทัดเทียมกับนานาชาติ และแสดงถึงความมุ่งมั่นของประเทศในการพึ่งพาตนเองด้านการป้องกันประเทศในอนาคตข้างหน้า หากคุณเป็นคนที่สนใจเทคโนโลยีใหม่ๆ แบบนี้ช่องของเรายังมีรีวิวอาวุธทันสมัย รถถังเครื่องบินเรือรบ และเทคโนโลยีทางทหารอีกมากมายให้คุณติดตาม หากคุณไม่อยากพลาดอย่าลืมกดติดตามช่อง KB Auto Review และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมคอนเทนต์สุดล้ำก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ